ปิมว่าเราควรให้โอกาสทุกคนได้ลองนะคะเพราะวพวกเราทุกคนก็เคยผ่านจุดตรงนี้มาก่อเดี๋ยวปิมรู้ให้ค่ะจริงเหรอก็ได้นะพี่ปิมนี่สุดยอดเลยนะคะให้บังเลเล,อลองเปิดดูแล้วก็ไปทำแบบนี้อ้าวพี่ปิมไม่ไ้จะสอนพวกเราเหรอคะฉันช่วยพูดให้แล้ว ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของพวกเธอค่ะจ้าพิมแต่ว่าเรามีพี่ปริมนี่วะกูสวยยังพี่ปริมคะพิมมีเรื่องจะรบกวนคะ่ะพี่ปริมช่วยดูให้พิม,มได้ไหมคะเหมือนงานส่งอาจารย์ โอเคสิโอเคเขาด่ามั้ยของเขาไม่ได้เรียกว่าด่าค่ะเขาเรียกว่าชี้ทางสว่างก็ฟินองาะ